สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับสำหรับข่าวของนักแสดงสาวจ้าวลู่ซือผู้น่ารักน่าเอ็นดูทนุถนอม ผู้โด่งดังในจีน ถือเป็นดาวรุ่งที่แฟนซีรีส์จีน รู้จักและคุ้นเคยกับเธอเป็นอย่างดี โดยเฉพาะข้านี่แหละองค์หญิง 3 เฉินเชียนเชียน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ดีงามและเป็นซีรีส์ที่แจ้งเกิดของเธอเลยก็ว่าได้ลู่ซือครับเธอมักจะชอบเต้น TikTok นะฮะแล้วก็อัพคลิปลง TikTok อยู่บ่อยๆนะครับอย่างเพลงปูนิมอีปินี่ของลิซ่าเธอก็เคยเต้นมาแล้วนะครับล่าสุดกับ challenge 7เสียงที่ผมจะนำมาให้ดูในวันนี้ต้องบอกว่าฮาจริงอะไรจริงกับเพลง Bad Romance ของ Lady Gaga เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเธอจะฮาแค่ไหน
哦，要从最低开始唱。哦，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 call the barrel mass。哦哦，call the barrel mass。哦哦，call the barrel mass。哦哦，call the barrel mass。啊啊，call the barrel mass。啊
<laughs> นั่นแหละครับ นั่นคือจ้าวลู่ซือนะในแบบฉบับที่ฮาเหมือนกับบทบาทของเธอที่มักจะได้รับก็คือบทโกโก้แบบ <laughs> ยายบ้องนะฮะ และนี่ก็เหมือนเธอก็เป็นตัวของตัวเองดีนะ เสียง1เสียง2เสียง3ก็ยังคงแบบดีอยู่นะครับ แต่พอเสียงมันสูงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> เสียงที่ 7 นี่คือเธอแบบไม่ไหวแล้วนะฮะ นี่คือความน่ารักของจ้าวลู่ซือที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ หากคุณชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
哦，哦，call in the bell，哦。